โอ้เราขาดซีซีแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย
นี่ไงเราไงแวน skill สอง
ไม่ถือไม่ถือว่าเป็นซีซีได้ปะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเขตจะไปแล้วนะฮะทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหมครับ ไม่แปลกหรอกครับคนไทยหัวใจ carry วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นแวน roam นะฮะ
ผ่าน
อยู่กับน้องปั้นนะครับน้องปั้นเป็นทอนนะฮะแล้วก็พี่เจมของเรา
Set the world ablaze.
ไวโอเลตซัง
ไก่
โอเคเราจะขึ้นเป็นเอ่อ ของ roam สีเหลืองแล้วกันตอนนี้เราจะได้เป็นแท้งเลยนะฮะแบบว่าแวนสาย slow มา
นี่สายฟ้าสายสีฟ้า ติงจิกไปหนึ่งทีสองทีเฮ้ย
เฮ้ยโจ๊กมันเวทป่าเราไม่ยอม มึงเจอพลัง carry เจอพลัง carry
ปูมปูม
อือ
Enemy has been defeated.
ดักล่างไปทีนึง
เฮ้ยเปิดได้สวย ช่วยป่าฟาร์มก่อนป่าไก่
เออป่าไก่ต้นเกม
นี่ลาดให้ด้วย <laughs> ยังอร่อยอะครับน้องๆ
ไปแล้ว
เตะล่างกันแล้วนะฮะเจอกับโจ๊กเกอร์ ตายแน่ยังไง
เฮ้ยมันเกี่ยวโดน
แรมไหมอ้าวตรงกลางก็บวกเอ้ย อุ๊ย
คุณตายแล้วมันเกี่ยวโดน
รู้ดีอีก บวกกลางก่อนแล้วกันหยานไปแล้วฮะ
Defeated.
นี่บัวดำตายน่ะเออ
เฮ้ยเออสวยเฮ้ยมีฟิกตันมีฟิกตัน ยังไง
ตันตูม
เกี่ยวดิมาดิมาดิมาดิ
Defeated.
เออ
An enemy has been defeated.
มีตันป่ะมีตันหลอกหลอกไม่มีสี่วิสี่วิ สามสองหนึ่งมีตันแล้วฟิกตัน ทุบจุบจุบจุบเรียบร้อยหนึ่งคิว ไปแล้วฮะเปิดเกมได้สวยครับห้าต่อสอง carry เราไปไหนละลืมเลยจะเคลียร์หมดเวฟ
เฮ้ยเป็นลมนะเว้ยมันจะมาเคลียร์คลิปยังไงวะ
เออว่ะลืมเลยลืมลืมลืม โอเคเรามาเอา object กันต่อนะฮะ เราเราปล่อยให้ carry ไปโซนนะฮะแล้ว roam มาตีมังกร
แจ๋ววะล่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบซัดไปแล้ว
นี่แหละครับคือ ทีมงานคุณภาพ
งัดเปล่างัดเปล่าเอ้ยเอ้ยงัดไปแล้ว
จริง
อันติอันติหน้า
จริง
อืม ตายสวย
แตกแตก
หยานเข้าไปแล้วหยานออกมา โอ้เอาสุดเอาเรื่อง เจมไปเร็วเจมไปดู
An enemy has been
ไม่นะพี่ยัน
โอ้แตกเอ้ยเหมือนป่ามันมาปะเงียบๆแปลกๆอ๋อ
ไม่นะพี่ยัน มันตีดักมันตีดัก
โอเค เฮ้ย
has been defeated.
ไม่ถอยมาจริงเหรอ โอเค
เออลึกเขาเรียกลึก
เกินลึกเกินเฮ้ยเมดเมดยังเอาอยู่
เข้าสุด
ป่าแล้ววับ เราเราจะออกไปล้างแล้วกันนะฮะตอนนี้ มา ข้างล่างดูเดือด
อืม
ยังสวยอะครับน้องๆ
An ally has been defeated.
ไปมาก้า
Turn the heat.
มีตันมีตัน
เอาดิแต่ไม่มีฟิกเฮ้ยเฮ้ยอินโซเวนโซ
ดักดักดัก
เทียมอยู่คนเดียวไปก่อนนะ
ได้ได้สบายสบาย เนี่ยเพื่อนมาแล้วเนี่ย
ดักดักดัก
ดักเลยดักเลย
เฮ้ยมันรู้มันรู้ ไม่มีคีปอะทำอะไรดีวะ
แกมันเล่นเนี่ยเฮ้ยมันจะงัดมันจะงัดเอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยบอดัมงัดไปแล้ว ขอตันหน่อย สวยตันต่อ
ตันแล้ว
อืมเชนซีซีเชนซีซีบะหมี่เกี๊ยวยังไงจะสู้ปะล่ะจะสู้ปะล่ะไม่มีแทงว่ะ อ๋อกูแทงนี่ว่ะ มาได้ของลมแล้วนะฮะ
อืมใช่
ของลมล้างนะฮะแต่เรามีลูกแก้วอยู่เฮ้ยมีฟิกตันว่ะ เฮ้ยลาวิวปะล่ะไหนป้อมปะล่ะ
เราไม่มี skill สองอ่ะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะไหนป้อมปะล่ะ นี่ไงเปิดก่อนได้
เอาดิเอาดิรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยออกทางนี้ปลอดภัยปะเนี่ย เฮ้ยบอลมาแล้วหนีเร็ว
เฮ้ยวอดัมซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
เฮ้ยมันงัดแล้วมันงัดแล้ว
แมงก้าโดนเฮ้ยโดน
ตัน อันติไปตุ้มหูรอดมันรอดเอ้ยเมดมาชิบหายแล้วขวนตายหมดตีมันอะฟิกตันฟิกตันฟิกตัน
นี่เลียนี่เลีย เอาต่อเอาต่อ
ปึ๊บโดน
ไม่ถอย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 เยอะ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 
โอ้เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
An ally has been defeated.
สู้สู้หน่อยสู้หน่อยเหมือนไหวเหมือนไหว โอเค
An enemy has been defeated. Shut down.
มันไปไหนเอโซ
กิ้งเดียวเจมเอาโดนงัด
เฮ้ย มาโดนงัดแมงก้าเร็วเร็ววันก้า
ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ปอง <laughs> ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นเอ่อ ฟอสเคปนะฮะ เมลาเวตบัฟแดงว่ะ เฮ้ยเราวิกด skill สองแล้วมีตันเจม
กดแล้วกดแล้วมันกดแล้วมันกดแล้ว
อ้าวตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย
แมงก้าปิดแล้ว หายไปไหนวะ
ตันไปดิ อันตีไปเลยตีป้อมตีป้อมเรียบร้อย
ยับหน้าไปหนึ่งที
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ นั่นมันเราเปิดเกมมันสวยจังว่า carry สามเนี่ยคนไทยหัวใจ carry
หลังเกมนี่ดิเราจะอยู่ไง
อืม
Been defeated.
ชุมนุมเลยไร พิมพ์แล้ว
ไม่เป็นไรเรายังมีหลังเกมอย่างตอนอยู่
<laughs> ชุมนุมเลยไร
ชุมนุมเลยเลย
เปล่า dark เปล่าสอง buff เลยปะ
เอนโซเอนโซ
เฮ้ยมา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 
เอนโซโลเอนโซโลเอนโซโลตันแล้วตันแล้ว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวตันตันโดนตันโดนเออเออ ตายไหม
เอนโซโลกับเตโซโลนี่ตัวเดียวกันเปล่า
มึงเกี่ยวกูดิมึงเกี่ยวเกี่ยวกู
โอ้เยอะนะเยอะนะ
เฮ้ยจุกจุกเม็ดฟ้ามันตันตันตัน
แป๊บหนึ่ง
พี่
ไปแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ค้ำอยู่พี่ค้ำอยู่
ยานไปแล้ว
นี่ไงตีหน้าแข็ง
Enemy has been defeated.
วิบนไม่มีใครดูเลยอ่ะ
ล้าง ตัน เออ
An enemy has been defeated.
ข้างล่างเอ้ยข้างบนเหรอโอ้แตกเล่นมันไปหน่อย บอลดัมมันไม่ขนามือพี่ล็อก เข้ามา
The tower.
หยานปิดว่ะ หยานขมอนขมอน
มามามา มีตันมีตัน
มีตันเหมือนกันมีตันเหมือนกัน
ตันแล้ว
ตันต่อโบะ อืม เรียบร้อยเชนซีซีป่ะครับ
An enemy has been defeated.
เอ้ยไม่มีใครไปไอ้ทำเว็บบนเลยวะ โลนไปไหนวะ เฮ้ยมีฟิกตันอีกแล้วว่ะท่าเท่ ท่าประจำตัวท่าหากิน เฮ้ย carry แตก
เฮียชิบหาย
เข้าไปเลยเมดเข้าไปเลยอย่างนั้นเออตันโดน ตู้มันตีว่าว อือเล่นหน่อยน้องพี่ค้ำอยู่น้องเล่นหน่อยน้องพี่ค้ำอยู่ พี่ค้ำอยู่น้องฟิกตัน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 
เออยิงมันเออยิงมัน
โบ
ยิงมันเออเออเออ
โบ ฟอสเคมา
เออ
ตันโบเออ
สามม่วงเอ้ยสาม
อย่า
อ้าวงั้นไม่โดนงั้นไม่โดน
สามส้มสามเม็ดส้มสามเม็ดส้ม
อย่า
เดี๋ยว
Idabana.
สามเม็ดส้มไหมน้อง
อย่ายิงกันดิมันเห็น โอ้ย carry ก็มามึงแตกไหม เฮ้ยสวยสวยสวยนี่อย่ารับอย่ารับปั้น นี่ขวาน slow ดีกว่า
พี่มันแกว่งโซ่มาแล้ว
มาแล้ว carry เจม โลมาแล้วรอก่อน
โซ่ขาดไปแล้วหนึ่งที
รอก่อนมาแล้วโลมาแล้ว
เลือกไม่ไหวแล้ว
ตันตันตันโบปุ้งล้างเฮ้ยไปยิง
อันอันดิ
mage ทำไมวะ ปา ปาช่วยด้วย โอเคสวย
ยังจะพยายามอันตีนะ
<laughs> จ่อจ่อด้วยนะ
คำนวณ damage ผิด
ของงัดหน้าหน่อยละกัน
ความพยายามโคตรสูงเลย
ขอขอตันให้หน่อยได้ปะล่ะ
สามตันสามตัน
ปิดไกลปิดไกล ปิดไกลมาก บังเคยตูม
ติดพิษตายแล้วมั้ง
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย มีตันนะครับมีตันนะครับเอ้ย mage mage รับ ว่ะ
From the ashes I rise.
mage คำหน้า อุ้ยอุ้ยมันอมมันอม อมแล้วอมแล้วอมแล้ว
หยานเติมอยู่หยาน
งัดแล้วมันงัดแล้ว เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์ครับมาดิมาดิ ติด slow ติด
Ally has been defeated.
slow อือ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 โอ้ยอือฆ่ามันฆ่ามันที
เหี้ยแล้ว
ลาวิวลาวิวอย่ามาทางนั้น
มีคนมา
ลาบิวมา
มีคนมา
หนังอินเดียเอาเรียบร้อย
โอ้
โอ้เจมเรื่องก็ไม่ได้เยอะเลยนะ
เชื่อ
อยากช่วยเพื่อนอ่ะ เริ่มแล้วนะครับเริ่มเละแล้วนะครับ
เฮ้ยหยานไปไกลยังอะมาหน่อย ไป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 ไหนบวกสี่ห้าขอลองหน่อยดิ
เฮ้ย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 
ตันไป
Ally has been defeated.
ติด slow จะงัดมันจะงัด
Burn, baby, burn.
เจมมีตันมีตัน โดน
เอาดิเอาดิ
โอ้โหโคตรไกล
ไกลเกิน อ้าวอันตียัดหน้าไปดิมีล้างมีล้างมีล้างเล่นเปล่าเล่นเปล่า
โอ้ยเน็ตไหลเน็ตไหลเน็ตไหล
ไปแล้วจ้าโอ้ยเกือบตายอุ้ยหลบสวยหลบสวย มีตันครับมีตันครับ โหแต่โดนจรวดทีเดียวขิดแน่เลยวะกลับบ้านก่อน ทำไม carry กับ roam ถือถือปืนเหมือนกันเลยอะ
คือปืนทั้งสาม
<laughs> เปิดภูมิเองครับเปิดภูมิเอง
หายแล้ว
เปิดภูมิเอง
You have been defeated.
ไปไปไปใครก็ได้นะ
มันฆ่ามัน
เออเอาหมดเออสวยสวยสวย
โอ้โหสวยสวยเออ
An enemy has been defeated.
มีตันมีตันมีตันแต่ไม่มีฟิกว่ะปิดไกลว่ะปิดไกลปิดไกลปิดไกล อะไร
อ้าวอ้าวแวะแวะแวะเหรอแวะเหรอ
อะไรอะไรแวะแวะขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอืมไกลเกินว่ะ
โดนเอา
ไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยไหวนี่ว่ะออกของแท้งลืมปัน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 เฮียแล้ว
โอ้โหโอ้โหแม่งโคตรถึกแม่งโคตรถึก
โอ้ยเอือเอือ
แม่งโคตรถึก
Enemy onslaught.
เฮ้ยเม็ดฟ้าไหม
เฮ้ยปันใส่เม็ดส้มทำไมวะเออเม็ดฟ้าทำไมวะ
<laughs>
Enemy
เอ่อ ผมเอาแวนนะครับ
อ่ามีไวโอกับแวนครับ
<laughs>
ในพุ่มในพุ่มในพุ่มมี
มาแล้วเปิดให้เปิดให้เปิดให้ตันรัวตันรัวตันรัว
ในพุ่มเนี้ย เนี่ยมีมีมี
เอาพุ่มนู้นเหรอกำนึกว่าพุ่มนี้
มีมีมี
เอาโดน เฮ้ยเชี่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 ย อ้าวงัดแล้วเหรอ สวยตันต่อ
งัดไปแล้วงัดไปแล้วงัดว่าวไปแล้ว
เอาแทงแม่งแล้วแหละอืออืออือละลายละลายตันต่อตันต่ออืออืออือ อืม อุ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวดูขวาให้ดูขวาให้ดูขวาให้มาแล้วมาแล้ว
เรียมันเรียมัน
เฮ้ยกูไปตันนกทำไมวะเนี่ยเฮียละ
เออเก็บไปนกทำไมวะ
แม่งตันนกมาวะ เฮ้ยปั้น carry มา
ตายน่ะปั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้
มีล้างมีล้างเอ้ยตันสวนตันสวน
ย
ยูฮูโอ้ย
น้อยๆก็
อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
ทำไมปั้นแลดูเบาจังวะ น้อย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 
เฮ้ยปิดหลังครับปิดหลัง
เอาเล่นดิครับอย่างเงี้ยเล่นดิ
สตันโดน
ตันสิลง
ติด slow ติด slow อันตียัดไป ใครโดนโอมมันอะ
โดนอม
สวย
An enemy has been defeated.
ตันเออเออปั้นปั้นปั้น เชี่ยจะตายว่ะจะตายจะตาย
แป๊บนึงหลายตัวเกินมันหลายตัวมันหลายตัว
โอ้แล้วหยาน build damage ด้วย เออสวย
แตกไปดิ
เฮ้ยเราต้องได้ป้อมกลางแล้วหรือ dark เลยวะเอ้ย dark ได้นะไอ้บอด้ามันอยู่บน
ไปแล้วเนี่ยตรงกลางไปเลย
ฟิกซัดเลยเปล่าฟิกซัดเลยเปล่า
Destroyed a tower.
เปิดให้เปิดให้ตัน
Breakthrough.
เออ
โอ้โหแม่งหินไม่
หินใหญ่จัด
พลิกไม่ผ่านหิน เออ
เอาแม่งเลยละกันเนี่ยเอาแม่งเลย อุ้ยเสียล้างไปแล้วเสียล้างไปแล้ว
อู้
ตัน ตูม
นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพลังแครี่เนี่ย
คนไทยหัวใจแครี่ ลุยเข้าไป ลุยเข้าไป
เดินช้าจังวะ
โอ้ยเจ็บ อย่าไปกลัวเมดเมดมันจะกิ้งมาเมดมันจะกิ้งมา
อุ้ย
ตันรัวๆตูม
เออ ลบ
headshot เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าชิว
ไปที่ไหน
ๆเออสที่ไหน น้องทอน เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่
กดสับตะไคร้นะครับ
เออเออขายของขายของ ส่วนวันนี้ผมเขตจะไปละ สวัสดีครับ